อย่างไม่ได้ อันนี้วาง สองชิ้นพอสองชิ้นพอ อันนี้วางวางไว้ก่อนนะ เอาแว่นตาดีว่าแว่นตากับค้อนก็ได้
ไหน
เออเอาไปไปไป
แว่นตาคอกระแทกนะ
เออไปไปไป
เอาใส่เลยใส่เลย
เอาเร็วๆ ได้ลูกเอาเลย เอาทุกคนถอยหลังถอยหลัง ทุกคนถอยหลัง ไม่ได้การละ
ไปไปจัดจัดเด็กหน่อย
ไม่ได้ไม่ได้การละต้องจัดเลยเอาทุกคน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 ถอยมาลูกถอย
ออมสินออมสินไม่อยู่ด้านหลังออมสินอยู่ด้าน
ออมสินออมสินสูงอ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
ตัวใหญ่อยู่ด้านหลังเข้ามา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 
นี่ใครคอปเตอร์คอปเตอร์อยู่ไหนวะ อ๋อคอปเตอร์อยู่ข้างโอเค
มามา
อ้าว ใส่ไหมลูก อ้าว เอาเดี๋ยวทุกคนถอยหลังก่อนลูกถอยหลังก่อนถอยหลังก่อน เออเออถอยหลัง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 
อันนี้ไหม
มาแล้วก่อนนี้ผู้หญิง
ผู้ปกครอง
ได้ได้ได้ใส่เลยลูกเอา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 เร็วเร็ว
อ่ะ อ๋อผู้ปกครองไปไปไหนเราไม่รู้
เร็วเร็ว เอาเร็วเร็ว เอา
เร็วเร็ว
เอา
เด็กๆ
เอานนนอย่าอย่าอย่าเอามา เอาเรียบร้อยยังจัดอุปกรณ์เรียบร้อยยัง อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยว อ่าทุกคนคะเสร็จยังลูก เดี๋ยวเดี๋ยวพอตเตอร์เอาเดี๋ยว
อ้าว
โอเคถ้าพร้อมแล้วมองกล้อง
เดี๋ยวเดี๋ยว
นนท์
ตัวนี้นะครับ
นนท์นนท์
มิลินมิลินมิลิน
ผู้เข้าแข่งขันทุกคน
อ่ะมิลินอยู่ตรงนี้มิลิน
หยุด นิ่งๆ
ย่อลงนิดนึงย่อลงนิดนึงย่อลงนิดนึงลูกเออ อ่ะตัวหนูเล็กอ่ะ หนูอยู่ไหน
เอ้ย ฝั่งนี้ยังเคลียร์ไม่เสร็จเลย
อ่ะทุกคนเฮ้ยเฮ้ย อ่ะมิลินย่อย่อหน่อยอ่ะอ่ะ
ขยงขยงขยง
โอเค
อ่ะอ่ะ
ใคร
ผู้หญิงน้องผู้หญิงคนนี้ผูกเข้ามาข้างหน้าอีกครับ
เตอร์มองไม่เห็นเตอร์อ่ะไม่เห็นเตอร์นะ
เอา
อาจจะบางอย่าบางข้างหน้าติดลงหน่อยก้มลงหน่อย
ไม่เห็นเตอร์อ่ะไม่เห็น อ่าอ่าอ่า ลองดูดูภาพเอง
โอเคพร้อมนะพร้อมนะ
อันหนึ่ง
ถ่ายนะถ่ายนะ
อ่ะ
สามสองหนึ่ง
สอง
ถอยหลังเนี่ยขยับมาข้างหน้าขยับมาข้างหน้ามันจะเห็นมันจะเห็นไม่ครบทุกคน
ถอยหลัง
เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่
เอาไม่มีหนูหนูก็ต้องหนูหนูก็ต้องไปเบียด
ขยับ ขยับขยับขึ้นไปข้างหลัง
หนูหนูไปอยู่ตรงนู้นหนูไปอยู่ตรงนู้น
ยังไม่เห็นหนูเลย
อ่ะ
เตอร์เตอร์เตอร์
ไม่เห็นหนูเลย
ห่างไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องโวยวายไม่ต้องโวยวาย
อ้อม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 ไปฝั่งนู้นอ้อมไปฝั่งนู้น
พูดกันดีๆ พูดกันดี
ถอยหลังลูกถอยหลังมาถอยหลังมา
ถอยหลังถอยหลังจะได้เห็นทุกคนนะ
ถอยหลังถอยหลังถอยหลัง
ถอยหลังจะได้เห็นทุกคนนะ ขยับขยับเข้ามาหน่อยครับ
ออนเห็นไหมเห็นเห็นตัวเองยัง
ขยับขยับเข้ามาหน่อย
อ้าวครูถ่ายแค่ครึ่งเดียว
ๆอ่าเก๊กท่ารอๆเก๊กท่ารอๆเลยเอา
อ้าวงั้นเดี๋ยวอ้าว
โอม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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่ค่ะน้องผู้หญิงคนหนึ่ง ไม่อยู่ขยับมาหน่อยได้ไหม
ไหวไหมแม่ โอ้ว่าโคตรจับผมเลย
เออโทษโทษ
โอเค รูปที่สองนะครับรูปที่สองนะครับ
เอารูปที่สองรูปที่สองรูปที่สองอีกรูปอีกรูป
เอาทุกคนถอยก่อนทุกคนถอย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 ลูกถอย
ถอยหลัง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 เร็ว
ถอยถอยถอย
นอน
ถอยถอยถอย
ถอยหลังถอยหลัง
นอนนอนนอน
ใจเย็นลูกใจเย็น
เดี๋ยวใหม่นะถอยหลังนะทุกคนถอยหลังทุกคนถอยหลังทุกคนถอยหลังนะครับ
ใจเย็นอ้าวอ้าว ทุกคนถอยหลังลูกอ้าวหนึ่งสองสาม
ยิ้มมายิ้ม
เดี๋ยวนะสามสองหนึ่ง
หนึ่งนะคะ อ่างั้นเดี๋ยว งั้นเดี๋ยวถ่ายกันทีละห้าคน
ห้าคนห้าคน
จบทีละห้าคนนะขอห้าคนนะเพราะนี่มันเยอะไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออีกภาพหนึงก่อน เดี๋ยวเปล่าเดี๋ยวขออีกภาพหนึงก่อน
เอาไปไหนอยู่ก่อนอยู่ก่อน
อ่า อ่ะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขอทีละห้าคนลูกรู้สึกมันเยอะไป หนูมองไม่เห็น อ่ะขอห้าคนก่อน
อ่าเปลี่ยนเปลี่ยนของเปลี่ยนของเปลี่ยน
อ่ะ
อ่ะนี่นะ
แล้วผมปริ้นเพิ่มเลยนะ
อ๋ออ๋อ
ลงเอาไป
โอ้ยิ้มด้วย ไม่ฟัง
อ่ะเดี๋ยวชุดนี้ใคร
เออนี่แหละ
อ่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ถอยหลังทุกคนถอยหลังถอยหลังค่ะถอยหลังชิดฉากเลยลูกถอยหลังถอยหลังถอยหลัง
ออมสินอยู่ข้างหลังเราสูงอยู่ข้างหลังลูกอยู่ข้างหลัง
เออถ้าถอยหลังอาจจะเห็นทุกคนเลยลูก แล้วหนูล่ะ หนูอยู่ไหนหนูอยู่ข้างหน้าหนูตัวเล็กหนูอยู่ข้างหน้าเออ
ตัวเล็กอยู่ข้างหน้าตัวตัวสูงอยู่ข้างหลัง
อยู่ข้างหน้า
เขาเขาบอกให้ไปรับรูปอะไรไฟล์รูปอะไร
ทุกคนถอยหลังลูก
โอเคพร้อมนะพร้อมนะถอยหลังถอยขยับถอยหลังให้พี่หน่อยอีกได้ไหม
ถอยหลังถอยหลังทุกคนถอยหลัง
โอเคน้องผู้หญิงด้านหน้ามาเห็นหน้าหน้าเลยน้องผู้หญิงขยับมาด้านหน้าไหม
น้องผู้หญิงอ้อนอ้อนมาด้านหน้าหน่อย เดินมาด้านหน้านิดนึงอ่า แล้วก้มลงก้มลงก้มลง
ห้าคนไม่ใช่เหรอคะ แต่ว่าได้
เราเราไม่ต้องมาด้านหน้าเราอยู่ด้านหลัง
โอเคพร้อมนะครับก็ถ่ายแล้วนะครับ
อ่ามองกล้องมองกล้องมองกล้องตัวนี้
มองกล้องกับบนนี้นะนับถอยหลังนะครับ
มองกล้องตัวนี้มองกล้องตัวนี้
ห้าสี่สามสอง
ออมสินออมสินออมสิน ออมสินลูกออมสิน
หนึ่ง โอเคกล้องที่สองนะครับ
อันนี้ครับ
มีมีมีเก้าอี้อยู่นะนิดเอาเก้าอี้ให้น้องข้างล่างหน่อย ไอ้น้องผู้หญิงข้างหลังสองคนนะ